ฝากอส ช่วยเป็นหูเป็นตาแจ้งเบาะแสยาบ้าได้เงินรางวัลนำจับ ห้าเปอร์เซ็นต์ สมศักดิ์กดปุ่มจ่ายค่าป่วยการอสมตกเบิก แปดพัน พร้อมยกระดับเป็นผู้ช่วยพยาบาลคาดหนึ่งปีทำกม.เสร็จฝากแจ้งเบาะแสยาบ้าได้เงินรางวัลนำจับ ห้าเปอร์เซ็นต์ วันที่ สิบห้า พฤษภาคม หกสิบเจ็ด ที่กรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานแถลงข่าวการยกระดับค่าป่วยการสู่สมาร์ทอสโดยมีนายสันติพร้อมพัฒน์รมช.สาธารณสุขนพ.ภาสการกวินพงศ์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขผู้บริหารกระทรวงและอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านอสมเข้าร่วมทั้งนี้นายแพทย์โอภาสกล่าวว่าอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสมถือเป็นกลไกภาคประชาชนที่สำคัญของระบบการสาธารณสุขไทยดำเนินการเคียงคู่กับกระทรวงสาธารณสุขมาเกือบ ห้าสิบ ปีลำพังเพียงบุคลากรทางการแพทย์ และสาธารณสุขอาจจะไม่เพียงพอจึงถือกำเนิดอสมขึ้นในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด จนถึงปัจจุบันมีอสมจำนวนกว่า หนึ่งล้านเจ็ดหมื่น คนครอบคลุมทุกหมู่บ้าน โดยกระทรวงสาธารณสุขได้ยกระดับให้อสมทุกคนเป็นสมาร์ทอสมโดยถ่ายทอดเทคโนโลยีดิจิทัลให้กับอสมผ่านการใช้แอปพลิเคชันสมาร์ทอสมซึ่งจะเป็นเครื่องมือช่วยให้อสมสามารถทำงานได้ง่ายขึ้นติดต่อสื่อสารกันได้อย่างรวดเร็วรับข้อมูลข่าวสารต่างๆได้อย่างทันท่วงที และรายงานผลการให้บริการสุขภาพขั้นพื้นฐานในพื้นที่ได้อย่างถูกต้องครบถ้วนแม่นยำและมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้านนายสมศักดิ์กล่าวว่าประเทศไทยเป็นที่ยอมรับจากนานาชาติว่าเป็นประเทศที่มีระบบสาธารณสุขที่เข้มแข็งโดยเฉพาะกลไกของพี่น้องอสมกว่า หนึ่งล้านเจ็ดหมื่น คนเป็นกำลังสำคัญเข้ามามีส่วนร่วมช่วยเหลือประชาชนให้มีสุขภาพดีขึ้นซึ่งเมื่อรัฐบาลภายใต้การนำของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเข้ามาทำหน้าที่ก็มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาระบบบริการสาธารณสุขของประเทศให้มีคุณภาพมีความยั่งยืนโดยปี ห้าสิบสอง คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบโครงการส่งเสริมอสมเชิงรุกโดยสนับสนุนเงินค่าป่วยการสำหรับอสมคนละ หกร้อย บาทต่อเดือนเพื่อส่งเสริมบทบาทการทำงานของอสมนายสมศักดิ์กล่าวอีกว่าต่อมาในปี หกสิบเอ็ด คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบให้เพิ่มค่าป่วยการอสมในการปฏิบัติหน้าที่เป็นเดือนละ หนึ่งพัน บาทต่อคนเพื่อให้สอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจ และสังคมในขณะนั้นและในปี หกสิบเจ็ด อสมมีภาระงานที่เพิ่มมากขึ้นเช่นการดูแลคัดกรองสุขภาพผู้สูงอายุการติดตามหญิงตั้งครรภ์เข้าถึงยาเม็ดเสริมไอโอดีนและการติดตามผู้ผ่านการบำบัดยาเสพติดในชุมชนเป็นต้น คณะรัฐมนตรีจึงมีมติเห็นชอบให้เพิ่มเงินค่าป่วยการให้กับอสมเป็น สองพัน บาทเพื่อส่งเสริมสนับสนุนบทบาทของอสมในการจัดบริการสุขภาพปฐมภูมิขั้นพื้นฐานในชุมชน รวมทั้งเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้แก่อสมในการปฏิบัติหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพวันนี้อสมที่ปฏิบัติงานตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคม หกสิบหก มีนาคม หกสิบเจ็ด เป็นระยะเวลา หก เดือนจะได้รับโอนเงินค่าป่วยการตกเบิกเข้าบัญชีธนาคารจำนวน หกพัน บาทและได้รับโอนเงินค่าป่วยการสำหรับเดือนเมษายน หกสิบเจ็ด อีก สองพัน บาทรวมเป็นเงินจำนวน แปดพัน บาท และในเดือนต่อไปไปอสก็จะได้รับคนละ สองพัน บาทต่อเดือนนอกจากนี้กระทรวงสาธารณสุขมีนโยบายยกระดับอสมรวมถึงการพัฒนาระบบอาสาสมัครสาธารณสุขให้มีความยั่งยืนโดยการออกพระราชบัญญัติอสมเพื่อรับรองสถานภาพการพัฒนาศักยภาพรวมทั้งสิทธิประโยชน์ของพี่น้องอสมให้มีความเหมาะสมพร้อมที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการสุขภาพของชุมชน และหนุนเสริมนโยบายของรัฐบาลโดยเฉพาะนโยบายยกระดับ สามสิบ บาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวนอกจากนี้ภายหลังแถลงข่าวนายสมศักดิ์ให้สัมภาษณ์ว่าวันนี้มาแจ้งข่าวดีให้กับพี่น้องอสมทั่วประเทศว่าจะได้รับค่าป่วยการพร้อมเงินตกเบิกรวมเป็น แปดพัน บาทซึ่งตนต้องขอขอบคุณนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีที่ดำเนินการตั้งงบประมาณช่วยเหลืออสมมาอย่างต่อเนื่องเพราะหากไม่ตั้งงบประมาณให้ก็จะไม่ได้ดังนั้นตนจึงคิดแนวทางสร้างความมั่นคงให้กับอสมด้วยการเสนอพรบอสเพื่อทำให้เกิดความยั่งยืนพร้อมวางแนวทางการยกระดับอัปเกรดอสมที่มีความเหมาะสมให้สามารถเป็นผู้ช่วยพยาบาลได้โดยตนคาดว่าจะใช้ระยะเวลาทำกฎหมายประมาณหนึ่งปีงบประมาณเมื่อถามถึงความคืบหน้าการแก้ปัญหายาบ้านายสมศักดิ์กล่าวว่าวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้จะเปิดรับฟังความคิดเห็นผ่านเว็บไซต์แล้วและจะนำความคิดเห็นมาดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปซึ่งตนขอเน้นย้ำว่าหนึ่งเม็ดก็มีความผิด และจะถูกขยายผลยึดอายัดทรัพย์ด้วยดังนั้นตนขอฝากอสมที่มีทั่วประเทศช่วยกันเป็นหูเป็นตาแจ้งเบาะแสเพื่อรับรางวัลนำจับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วย